สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาหาตัวละครกลายพันธุ์หรือว่าตัวละครที่วิวัฒนาการแล้วนะ ก็จะมีประมาณนี้ที่ผมยังหาไม่เจอนะครับ หรือว่ายังไม่ได้เริ่มทำนั่นเอง อ่า ขั้นแรกให้เราไปทำการเปิดสิ่งนี้นะครับ เพื่อง่ายต่อการทำนะ ให้สัตว์มันรักกันนะครับ ทุกคนจะปิดตามผมก็ได้นะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่อยากให้อะไรมันมาเกิดนะครับ ผมก็เลยปิดเอาไว้นะ อ่า ปิดตามผมได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นอันสุดท้ายนะครับ ก็คือเสาสีดำๆอันนี้นะครับ ก็คือมันจะทำให้สัตว์กลายพันธุ์นั่นเอง ห้ามปิด อ่า ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราวางดินที่เป็นเกาะนะครับ วงกลมแค่นี้ก็พอแล้วนะ ไม่ต้องสร้างเพิ่มนะครับ จากนั้นให้เราวางเสาที่อยู่ในหมวดหมู่สุดท้ายนะ เป็นเสาสีดำแบบนี้นะครับ เสาโมโนลิธนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมไปเปิด Sonic Speed นะครับ ที่ God Mode ก็กดไปที่ Hamburger แบบนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็มาดูนะครับว่าตัวละครที่ลักษณะใกล้เคียงกับพวกนี้คือตัวไหนครับ อย่างเช่นพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นหกตัวแรกนะ แล้วก็วางลงไปเลยนะครับ เพื่อให้สัตว์มันมีวิวัฒนาการนะ ก็คือมันเพิ่งอัปเดตมาก็ถือทำง่ายขึ้นมากนะครับ ก็เมื่อก่อนมันจะทำยากกว่านี้นะ พอเราวางไปสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะเริ่มมีวิวัฒนาการนะ ให้เรากดมาที่หน้านี้นะครับ เป็น Subspecies นะครับ ให้เรากดเลื่อนไปเลยนะ กดลูกศรไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะได้มาแล้วนะ เราก็มาดูครับว่าเราขาดตัวอะไร หรือว่าเราลืมวางตัวอะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะ แล้วก็วางลงไป แต่ถ้าเราแบบมองไม่เห็น เราก็ทำการลบสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเกาะของเราได้นะ เพื่อไม่ให้มันขวางนะครับ อ่า เราลบไปให้หมดนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำนะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบทุกตัวนั่นเอง ส่วนใหญ่ในคลิปก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีการทำให้ดูเฉยๆ ก็มันก็ทำเหมือนกันหมดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะสังเกตเห็นไหมว่าตัวแบบนั้น ลักษณะใกล้เคียงกับตัวไหนนะครับ เราก็เอามาวางได้เลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะ มันก็จะได้ไวมากนะครับ พอเราทำเสร็จไปชุดหนึ่ง เราก็มาทำชุดต่อไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกเลยนะ อ่า อย่างเช่นตัวพวกนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปครับ แล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะ ดูว่าตัวเรายังไม่มีตัวไหนนะครับ อ่า อย่างเช่นตัวพวกนี้เราก็วางไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าเราเปิดให้สัตว์มารักกันแล้วนะ สัตว์มันจะไม่ตีกันนะครับ หรือว่าบางทีตอนมันกลายพันธุ์มันอาจจะตีเพื่อหาอาหารนะ เราก็ ก็แค่ต้องลบ แล้วก็วางใหม่ไปเรื่อยๆครับ เห็นไหม เราก็แค่เลื่อนไปแบบนี้นะ ในคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ เพราะว่า มันง่ายมากนะครับ ก็เลย ไม่รู้จะพูดอะไรนะ เราจะมาเกริ่นดีกว่าว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไร คลิปหน้าผมอาจจะทำเกี่ยวกับ ศาสนาไหม เพราะว่ามันเปรียว เปรียวอะไรล่ะ เพราะมันเกี่ยวกับพลังเวทนะครับ ก็คือสงครามโดยการใช้เวทนะ น่าสนใจไหม ผมว่าก็น่าสนใจดีเหมือนกัน หรือว่าจะทำเกี่ยวกับ หาเป็นลักษณะหรืออะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะของซับสปีชีส์แบบนี้ ก็ต้อง รอดูก่อนว่าอยากทำอันไหนก่อน ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้นะ ช่วยผมเลือกนะครับ อ่า พอเราทำเสร็จไปหมด หมดทั้งหมดเนี้ย หนึ่งชุด แล้วก็ทำชุดต่อไป ตอนแรกผมก็จะทำคลิปนี้จะเสร็จอยู่แล้วนะ แต่ว่าผมไปเผลอลบนะครับ ก็เลยต้องมาอัดใหม่ แล้วมันอัปเดตพอดีก็เลยไปทำคลิปอัปเดตก่อนนะ คลิปมันก็เลยออกมาช้าหน่อยนะครับ ก็คือเมื่อวานนะผมทำทำโพสต์ยากเลยนะครับ เอ้าเราได้นี้นะครับ เกรกนะ เก๊ก สามารถวางเก๊กได้แล้วนะ เป็นการปลดล็อก ทั้งหมด ห้าสิบสอง ตัวหรือเปล่า ที่มันขึ้นเมื่อกี้ อ่า แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ทำไปไม่ต้องรีบนะ เพราะว่ามันง่ายเกิน เราไม่มีตัวไหนเราก็แค่ วางสัตว์ไปนะครับ ดูลักษณะที่ใกล้เคียงนะ เห็นไหมแป๊บเดียวผมก็ทำหมดแล้ว นี่นะครับเกรก ก็วางเล่นได้เลยนะครับ ไม่คิดถึงไหนแล้วนะ ก็คือ เมื่อวานอ่ะมันทำยากมากนะครับ ก็คือสัตว์มันจะไม่ยอมวิวัฒนาการนะ ถ้าเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะ สัตว์มันจะไม่ยอมวิวัฒนาการถ้ามันมีสมองนะครับ ก็เลยต้องเอาสมองออก แต่พอมันอัปเดตปุ๊บ ผมมาทำใหม่ก็คือต่อให้มันมีสมองก็คือ มันจะยังวิวัฒนาการได้อยู่ถ้าเรามีเสานะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แก้บั๊กหรือเปล่า น่าจะใช่นะ อ่า เราก็จะทำใกล้เสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามีแมวน้ำนะ ที่ไหนได้มาเป็นด้วงนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นด้วงนะ ตอนแรกอะแมวน้ำยังไม่มีนะครับ อ่า นี่ แป๊บเดียวเราก็จะทำเสร็จหมดแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ ง่ายที่สุดแล้วมั้ง ค่อยๆทำไปครับ เดี๋ยวก็เสร็จ อ่า แล้วก็ลบด้วยนะ เพื่อง่ายต่อการทำ แล้วก็เลื่อนดูครับว่าเราเหลืออะไรนี่ครับ ตัวสุดท้ายนะครับ นี่คือด้วงนั่นเอง ในอนาคตอาจจะมีแมงวันผีเสื้อพวกนี้นะ ผมว่า อ่า ด้วงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้คือผม สมัยที่มันอัปเดตมาแรกๆคืองงมากนะครับ ทำไมทำแมวน้ำไม่ได้ <laughs> จริงๆมันคือด้วงนะครับ มันไม่ใช่แมวน้ำนะ